ต้องอยู่ตรงไหน เนี่ย อยู่ไหนก็อยู่เถอะ
วันเราได้บอกกันวันเราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแต่วันนี้เป็นอย่างไรวันนี้เป็นอยู่ไงวันนี้เธอกินอะไรยัง รู้ฉัน รู้ คนเรามันห่างกันคนเรามันห่างไกลคนที่ตัวมันอยู่ไกลฉันไม่เป็นห่วงแต่ไม่ว่าจะเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรัก
ไปบอย ของขวัญหน่อย
ดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันฉัน ไป แต่ฉันไม่ ใจ
พี่ครับ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยเมื่อไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้คนนี้ยังมีฉันคงไม่ห่วงใย
ครับอันยอง บ๊ายบายขอบคุณครับ
เพราะเธอคือดวงใจ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เวลามาแวะหา แวะหาหนูบ้าง ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้งานเหมือนกันเนี่ยนั่งทำงานอยู่เนี่ย หนูก็นั่งทำงานอยู่ช่ำๆเลย
ดวงใจใจเจ้าอยากจะรู้นะตอนนี้นะที่นี้ตัวเจ้านั้นจะเป็นเช่นไรยังมือ
หนูก็คือนั่งทำงานอยู่เวล2ค่ะโอเค
เป็นอย่างไร
สู้ๆครับที่รักคนอื่นแรงมาก I love you my โอเค สู้อย่างเดียวไม่ได้เมื่อไหร่จะมาจ่ายค่าเพลงขึ้นแล้วนะราคา เมื่อไหร่จะมาจ่ายค่าเพลง
ดวงใจใจดวงลอยเป่าถนอมตามแสงเทพเอาไว้คอยปกปักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งจะหายไปเธอคงอยู่ไม่ไหวต้องอย่างไรหากตอนนั้นฉัน รู้ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์สวัสดีค่ะ ดีนัตตี้สวัสดีสวัสดีทุกคน
เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปแล้วไม่
สวัสดีวันทำงานอันฉ่ำ
อย่างน้อยรู้วันนี้
วันนี้จะเสร็จไหมคะ ไม่เสร็จก็ต้องเอาออกให้ได้เยอะที่สุด
สนใจ
แบบว่าตอนนี้ผู้สอบจะด่าแล้วอะ
เพราะเธอ
งบแบบว่าส่งน้อยมาก แล้วมันใกล้จะต้องแบบ ใกล้จะสิ้นจะสุดแล้วอะ ก็เลยแบบอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ให้เธอได้พิงซบไหล
เพราะเธอคือ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้คุยกับคนเท่าไหร่ แต่ก็ฟังเพลงไปเนาะ ไม่ซีไม่ซี
ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไปที่ในความต้องการความรักเลยฉันบอก นี้ และฉันคิดว่ามันคงยังไม่นาน ในทันใดเธอเข้ามาถึงพักใจที่เพิ่งจะโดนทิ้งแค่พอมีแรงไว้
มุมไม่สวยเลยเนี่ยบอกว่าทำงานตลอดแล้วทำไมงานเหลือเยอะครับโอ้ยมันช่วงปิดงบสำนักงานบัญชีที่ไหนเขาแบบทำเต็มเวลาเขายังกลับบ้านเป็นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ฉันว่าทำ
ส่วนของหนูทำงานทั้งราชทั้งหลวง
ไป
จะเอาอะไรมาเสกพี่นิก
แต่จะไปรู้ว่าความรักมันจะเกิดขึ้นตอนไหน รู้ตัวทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า ที่ฉันจะเธอมันและมาบอกให้เธอก็ไม่อยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมด
คนเก่งนะคะ
ที่ทำฉัน
คนที่กำลัง เป็นคนเก่งก็ได้หรือว่าจะเป็นคนที่กำลังจะตาย ก็ไม่รู้เป็นใยบางๆ
แล้ว แรกๆที่ปรึกษาตอนที่ใจก็มีปัญหาแต่พอได้คุยกันทุกเวลาทำไมในใจก็มีปัญหาไม่ทำไม ทำไม
ฉัน
เคยคิดว่าไม่ง่ายได้คนเรานั้นเราจะรักใครแต่พอเอาจริงมีคนนี้ได้ก็ไปเชิญรักก็ไปตั้งใจเงียบ
จ้า
ได้ไงก็ไม่รู้
น่าเหนื่อยไหมทำงานมาทั้งวันแล้วยังทำอีก บ้า
เพราะใจก็ไม่
แต่ว่าส่งของขวัญเป็นกำลังใจได้นะคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ขอบคุณค่ะ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจได้นะคะทำงานมากๆเลยวันนี้ทำงานช่ำๆแอปเปิ้ลอ่านหนังสือห้องเรา วันนี้เราไม่คุยไม่กวนเลยวันนี้ทำงาน